พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระ
สวัสดีค่ะ
นำเราไปริมน้ำ
มาแล้วค่ะ
ฟื้นวิญญาณของเรา พระเจ้านำก้าว
มาฟังเพลงนมัสการพระเจ้าพร้อมกันค่ะ
เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไป
สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกันกดแชร์แบ่งปันให้กับผู้คนนะ
พระนามพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้า
ยินดีต้อนรับทุกคนสู่เพจชีวิตอัศจรรย์ค่ะ ตอนนี้เราทุกคนนะคะกำลังอยู่ในไลฟ์ที่ห้านะคะ ตอนที่ห้าของซีรีส์ชื่อว่าชีวิตอัศจรรย์ในความรักของพระเจ้า ใครนะคะที่อยากมีชีวิตอัศจรรย์ในความรักของพระเจ้านะคะ เข้ามาฟังนะคะ เข้ามาตั้งใจฟังซีรีส์ซีรีส์นี้กัน แล้วเราจะพบประตูสู่สวรรค์ที่แท้จริงนะคะ ทั้งสวรรค์บนดิน แล้วก็สวรรค์ที่เป็นชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าพระบิดาของเราค่ะ
พระเจ้าจะ นำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตร เราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์ พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์
สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มาเรามาอธิษฐานร่วมกันนะคะ ในวันนี้นะ ข้าแต่พระบิดานะคะ ขอข้าพระองค์นะคะ ได้เข้าใจนะคะ ในถ้อยพระคำถ้อยพระวจนะนะคะ ในวันนี้ด้วยนะคะ ได้โปรดนะคะ ช่วยเปิดตาเปิดใจเปิดจิตวิญญาณของลูกนะ ให้ลูกได้เข้าใจนะคะ ในถ้อยพระคำ แล้วก็สามารถนำเอาไปปฏิบัติในชีวิตของลูกจนเกิดผลดีได้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้นะคะ สิ่งที่อิฟจะมาแบ่งปันนะคะ ให้กับพวกคุณทุกคนนะคะ ให้พี่น้องทั้งหลายนะคะ คือชื่อเรื่องว่าประตูสู่สวรรค์นะคะ คือทั้งสวรรค์บนดิน แล้วก็สวรรค์ที่เป็นชีวิตนิรันดร์ในความรักของพระเจ้าพระบิดาของเรานะคะ ตอนนี้เราทุกคนนะได้อยู่ในซีรีส์ชีวิตอัศจรรย์ในความรักของพระเจ้านะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้ว เราทุกคนรู้แล้วว่าทำไมมนุษย์ถึงตกอยู่ในความบาป ทำไมมนุษย์ทุกคนถึงกลายเป็นคนบาป และทำไมเราถึงต้องตาย เราเกิดมาจากใครนะ เราเกิดมาจากไหน แล้วเราตายแล้วเราจะไปไหน แล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ประตูสู่สวรรค์นะคะ คืออ่า สิ่งที่ทำให้เรารู้นะคะ ว่าจะทำยังไงเนาะ ให้เราสามารถจะมีสวรรค์บนดิน มีชีวิตที่อัศจรรย์ แล้วก็สามารถจะกลับไปมีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าพระบิดาได้ เนื่องจากในตอนที่แล้วนะคะ ที่เราทุกคนนะได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะ ว่าเราจะสามารถที่จะรอดพ้นหรือหลุดพ้นจากบาปได้นั้น มีหนทางเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เราสามารถที่จะหลุดพ้นนะคะ หรือว่ารอดจากบาปผิดของเราได้นะคะ นั่นก็คือผ่านทางพระเยซูคริสต์เท่านั้น มนุษย์เราไม่สามารถจะทำความดีเพื่อให้เราหลุดพ้นหรือรอดพ้นหรือล้างบาปกรรมอะไรก็ตามที่เราเคยทำได้ เพราะวันนี้พระเจ้าให้เรารอดได้โดยพระคุณผ่านความเชื่อ ไม่ใช่ด้วยการกระทำดีหรือพฤติกรรมดีของเราเอง เพื่อที่จะไม่ให้เราสักคนเดียวสามารถจะอวดอ้างได้ มนุษย์เรานะคะก็จะอวดอ้างว่าฉันทำดีกว่า ฉันถวายมากกว่า ฉันทำบุญมากกว่า ซึ่งความดีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีเครื่องวัดได้ เราไม่สามารถจะอวดได้ว่าใครดีกว่ากัน ใครดี กว่าคนไหนหรือทำสิ่งนี้แล้วดีกว่าสิ่งนั้นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะพระเจ้าพระบิดาของเราจึงให้เรารอดผ่านความเชื่อนะคะโดยพระคุณนะคะโดยการมีแผนการให้มนุษย์กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์กับพระเจ้าหรือกลับไปคืนดีกับพระเจ้านะคะด้วยการส่งพระเยซูคริสต์นะคะมาเป็นผู้ไถ่บาปให้กับเรามาตายนะคะเพื่อไถ่บาปแทนเราแล้ววันนี้นะคะถ้าพี่น้องทุกคนนะคะต้อนรับเชื่อพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดวันนี้เชื่อว่าเราทุกคนนะคะก็รอดพ้นนะคะจากบาปผิดพระเจ้าได้ให้อภัยบาปทุกอย่างที่เราเคยทำแล้วเราทุกคนนะกลับมาเป็นลูกพระเจ้าแล้วกลับมาใช้ชีวิตนะคะที่เป็นชีวิตอัศจรรย์ที่พระเจ้ามอบให้เรานะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราได้เผลอนะคะพลั้งเผลอทำบาปไปนะให้เรานะคะรีบกลับใจใหม่ขออภัยนะคะกับพระบิดากับพระเจ้าของเราสารภาพบาปผิดที่เกิดขึ้นคำว่ากลับใจใหม่นะคะคือการที่เรานะคะได้สำนึกรู้แล้วว่าวันนี้เราได้ทำบาปทำผิดไปซึ่งมนุษย์เรานะคะสามารถที่จะบางครั้งนะเราอาจที่จะเผลอนะคะใช้คำว่าเผลอแล้วกันเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำผิดบาปนะคะแต่ว่าเราเผลอนะคะแล้วก็ถูกล่อลวงนะคะให้ตกอยู่ในความบาปและหลายครั้งที่เราจะไม่รู้นะคะหรือว่าบางทีอาจจะรู้ก็ตามนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถจะฝืนธรรมชาติบาปของเราแล้วกลับไปทำบาปได้เนี่ยเมื่อเรารู้ตัวแล้วให้เรานะคะรีบอธิษฐานนะคะสารภาพบาปกับพระเจ้าพระบิดากับพระเยซูของเราขอให้ชำระบาปเราแล้วก็เราก็ตัดสินใจนะคะที่จะกลับใจใหม่ที่จะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราเมื่อรู้ว่าพระเจ้ารักเราเราก็อยากจะเปลี่ยนตัวเองใหม่เพราะเรารู้ว่ามีคนรักเราอยู่อยากจะให้เราเนี่ยเป็นคนชอบธรรมอยากจะให้เราเนี่ยมีชีวิตที่อัศจรรย์เนี่ยวันนี้เราก็รู้ว่าเราต้องดำเนินชีวิตไปแบบไหนเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะคะที่ได้ฟังในตอนที่แล้วจะรู้ว่าวันนี้เราจะดำเนินชีวิตแบบไหนเนี่ยให้เราเนี่ยดูในพระคัมภีร์เล่มนี้ให้เราดูในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะในนี้นะคะเป็นถ้อยคำเป็นพระวจนะนะคะของพระเจ้านะคะแล้วก็มีพระเยซูคริสต์นะคะเป็นผู้เผยแพร่เป็นผู้ประกาศนะคะคำสอนนะคะของพระบิดาของเราซึ่งพวกเราทุกคนสามารถนะคะที่จะติดตามนะคะแล้วก็หาอ่านได้นะคะในพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้เลยนะคะซึ่งในนี้นะคะจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคำสอนนะคะของพระเยซูว่าเราทุกคนเนี่ยอยากจะมีชีวิตอัศจรรย์เนี่ยเราต้องดำเนินชีวิตแบบไหนอะไรคือหนทางที่ถูกต้องอะไรคือหนทางที่ชอบธรรมวันนี้เรามีเหมือนคู่มือชีวิตเล่มนี้แล้วคือมีพระคัมภีร์เราไม่ต้องใช้ชีวิตแบบลองผิดลองถูกเราไม่ต้องเผลอตกอยู่ในความบาปเรารู้แล้วว่าอะไรคือหนทางที่ถูกต้องเรารู้แล้วว่าชีวิตนะคะจะต้องดำเนินไปแบบไหนนะคะก็คือมีพระเยซูเป็นต้นแบบเลยมีพระเยซูเป็นเหมือนกับไอดอลนะคะเรามีพระเยซูเป็นเหมือนกับ คนที่เขาทำในสิ่งที่ชอบทำไว้แล้วแล้วให้เรานะคะได้ดำเนินชีวิตตามนั้นเนาะซึ่งในพระคัมภีร์เล่มนี้นะคะใครนะคะที่ เข้ามาติดตามต้อนรับเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนะอยากให้เราทุกคนนะคะได้เริ่มต้นนะคะแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะเล่มนี้ด้วยกันนะคะ นี่เล่มนี้นะพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะทุกอย่างที่อยู่ในนี้นะคะจะทำให้เราทุกคนนะพี่น้องทุกคนนะคะรอดพ้นจาก ความทุกข์จากภยันตรายจากความผิดบาปทั้งหมดนะคะและทำให้เรากลับไปมีชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าได้และเนื้อหาในพระคัมภีร์นี้จะทำให้เรา ได้ค้นพบถึงคำว่าการใช้ชีวิตแบบมีสันติสุขที่แท้จริง สันติสุขที่แท้จริงค่ะ หลายครั้งที่เราคิดว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นความสุขในชีวิตแต่ความสุขเหล่านั้นอาจจะเป็นแค่ความสุขชั่วคราวแต่ไม่ใช่ความสุขนิรันดร์ไม่ใช่สันติสุขที่แท้จริงแต่วันนี้ค่ะพระเยซูพระเจ้านะคะได้มา สอนเนาะไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้แล้วว่าเราจะมีสันติสุขที่แท้จริงเนี่ยในชีวิตเราต้องใช้ชีวิตยังไงนะคะซึ่งวันนี้หลังจากที่เราทุกคนนะรอดจากบาปแล้วสิ่งที่เราทุกคนต้องดำเนินแล้วก็ทำต่อไปนั่นก็คือการเรียนรู้พระคำหรือการเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้า ให้เราคิดภาพตามแบบนี้วันนี้เราทุกคนได้รู้แล้วว่าเจ้าของจักรวาล เจ้าของโลกใบนี้เจ้าของสรรพสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ที่ มีชีวิตบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหมด มีพระเจ้าผู้สร้างมีพระเจ้าพระบิดาของเราเป็นเจ้าของหรือเป็นกษัตริย์ของจักรวาลนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้กษัตริย์สูงสุดหรือกษัตริย์เหนือกษัตริย์ก็คือพระเจ้าและเมื่อวันนี้เราได้รู้แล้วเหมือนเราได้ตื่นรู้เราได้ลืมตาได้มองเห็นจากข้างในแล้วว่าเรามีผู้สร้างเราคือมนุษย์ที่มีพระเจ้าผู้สร้างมาแล้วสิ่งต่างๆที่เรากำลังกินอยู่นี้ไม่ว่าจะเป็นผลหมากรากไม้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ผักอะไรก็ตามหรือว่าไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรอะไรก็ตามทั้งหมดทั้งมวลคือมีพระเจ้าหรือกษัตริย์ของจักรวาลเป็นเจ้าของดังนั้นวันนี้เมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเยซูเมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเจ้าเข้ามาเป็นมาเป็นกษัตริย์ของชีวิตเราแล้วมาเป็นเหมือนกับจอมเจ้านายไปเป็นเหมือนกับพระบิดาในชีวิตเราแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปค่ะหลังจากที่เราต้อนรับเชื่อแล้วนั่นก็คือเราต้องรู้ค่ะว่าเจ้าของจักรวาลเจ้าของโลกเจ้าของ สรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการจะให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตแบบไหนเพื่อให้เป็นชีวิตที่เราที่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีชีวิตแบบนั้นวันนี้เราต้องรู้ก่อนอันดับแรกค่ะว่าหนึ่งเรามีผู้สร้างสองค่ะเราต้องรู้ว่าผู้สร้างต้องการจะให้เรามีชีวิตที่มีความสุขมีสันติสุขต้องการจะให้เราต้องการที่จะเลี้ยงดูเราเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ต้องรู้ว่าแล้วเราจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนเพื่อจะให้เป็นไปตามที่ผู้สร้างต้องการให้เป็นเพราะถ้าเราใช้ชีวิตแบบที่ผู้สร้างบอกให้เราใช้แน่นอนเราต้องมีผลลัพธ์ชีวิตที่ดีเหมือนกับที่อิฟเคยยกตัวอย่างไว้ตั้งแต่วันแรกถ้าเกิดวันนี้คุณซื้อมือถือเครื่องนึงออกมาจากศูนย์คุณต้องการจะให้มือถือเครื่องนี้ไม่พังและให้มือถือเครื่องนี้ใช้งานได้ดีแน่นอนคุณต้องใช้ เครื่องมือหรือมือถือเครื่องนั้นตามคู่มือที่ผู้สร้างเขาให้มาไม่ว่าจะเป็นมือถือจะเป็น iPhone จะเป็น Samsung หรือว่าอะไรก็ตามถ้าเราไม่อยากให้เครื่องพังเราก็ต้องรู้วิธีใช้ให้ถูกต้องถูกไหมคะหรือถ้าวันนี้เครื่องมันพังไปแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องกลับไปซ่อมที่ผู้สร้างต้องกลับไปซ่อมที่ศูนย์และต้องกลับไปซ่อมอย่างไรถึงจะทำให้มือถือเครื่องนั้นกลับมาใช้งานได้อย่างถูกต้องเช่นเดียวกันค่ะร่างกายที่พังจิตวิญญาณที่พังของมนุษย์จิตใจที่พังของมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรก็ตามวันนี้ถ้าเราต้องการที่จะซ่อมแซมมันหรือต้องการที่จะฟื้นฟูมันให้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนใหม่ให้กลับมามีชีวิตอัศจรรย์ได้นั้นสิ่งที่ทำได้ค่ะก็คือกลับมาค่ะอ่าอ่านกฎอ่านคู่มืออ่านวิธีการอ่านวิถีค่ะที่พระเจ้าหรือผู้สร้างมอบให้กับเราไว้ในพระคัมภีร์ และในพระคัมภีร์ค่ะได้เขียนไว้นะคะถึง บุคคลนะคะที่หลังจากที่เราต้อนรับเชื่อแล้วเนี่ยมันมีบุคคลทั้งหมดกี่ประเภทที่เมื่อเราต้อนรับเชื่อแล้วให้เราดูซิว่าคนแบบไหนที่จะเกิดผลที่สุดโอเคไหมวันนี้หากคุณนะคะมาเป็นคนที่ต้อนรับเชื่อใหม่หรือไม่ว่าคุณนะคะจะเป็นผู้เชื่อเก่าก็ตามวันนี้ให้เราดูซิว่าเราอยู่ในระดับไหนของความเชื่อเราอยู่ในระดับไหนของผู้เชื่อนะคะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังพร้อมกันนะในพระคัมภีร์ไบเบิลนะคะในมาระโกบทที่สี่ข้อที่สามถึงเก้านะคะได้เขียนไว้ว่า เป็นการอุปมาอุปไมยนะจงฟังเถิด มีคนหนึ่งออกไปหว่านพืชและเมื่อเขาหว่านเมล็ดพืชก็เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้างแล้วนกก็มากินเสีย นี่คือคนประเภทแรก คนประเภทที่สองบ้างก็ตกที่ซึ่งมีพื้นหินที่มีเนื้อดินน้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็วแต่ดินไม่ลึกนี่คนประเภทที่สอง แต่เมื่อแดดจัดแดดก็เผารากไม่มีจึงเหี่ยวไป บ้างก็ตกกลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผลนี่คนประเภทที่สาม คนประเภทที่สี่บ้างก็ตกที่ดินดีและงอกงามเจริญขึ้นเกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างแล้วพระองค์จึงตรัสแก่เขาว่าใครมีหูก็จงฟังเถิด ใครเข้าใจประโยคพวกนี้บ้าง ใครเข้าใจประโยคพวกนี้บ้างคะ นี่คือคำอุปมานะคะในพระคัมภีร์ไบเบิลที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ถึงผู้เชื่อว่าผู้ที่มาต้อนรับเชื่อมารู้จักพระเจ้าแล้วเนี่ยมีคนประเภทไหนบ้างที่หลังจากที่เขาต้อนรับเชื่อต้อนรับพระเจ้าพระบิดาพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาแล้วเนี่ยมีระดับความเชื่อระดับไหนบ้างที่ทำให้เขาเกิดผลดีดังนั้นหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเกิดผลดีนะคะในชีวิตอยากจะมีชีวิตอัศจรรย์เนี่ยสิ่งที่คุณสามารถที่จะดูตัวเองได้นะคะคือดูซิว่าเราหยั่งรากลึกในพระเจ้าไหมซึ่งนี่คือคำอุปมานะคะที่สามารถจะแปลนะคะได้เป็นความหมายดังนี้ คนประเภทแรกนะคะที่เขาบอกว่า เมื่อถูกหว่านนะคะเมล็ดพืชก็ตก และนกก็มากิน คนประเภทแรกหมายถึงอะไร หมายถึงว่าใครก็ตามที่ได้เข้ามาฟังเรื่องราวของพระเจ้า เข้ามาฟังเรื่องราวของพระเยซู ได้เข้ามาได้ยินผ่านหูนั่นแหละ แค่ผ่านหูนะคะ แต่ยังไม่ทันจะหยั่งรากลึก เหมือนกับใครบางคนในที่นี้รวมทั้งอิฟด้วย เมื่อก่อนนะคะ อิฟก็เคยได้ยินผ่านตาผ่านหูนะคะว่าพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอด อาจจะติดตามต้นไม้บ้าง อาจจะติดตามต้นมะพร้าวหรือข้างทางบ้างแต่เราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือพระเยซูอะไรคือพระเจ้า อาจจะแค่เคยได้ยินผ่านหู เคยผ่านตา แต่เรายังไม่ได้ผ่านในหัวใจของเรา ยังไม่ได้ผ่านในจิตวิญญาณของเรา คือเรายังไม่เข้าใจ ยังไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ นั่นก็คือคนประเภทแรก คือหว่านแล้วเมล็ดก็ตกตามทาง นกก็มากินเสีย นี่คืออุปมาแรกนะคะ ดูซิว่าเราทุกคน พี่น้องทุกคนคือคนประเภทไหน คนประเภทที่สองนะคะก็คือบ้างก็ตกซึ่งพื้นที่มีหินเนื้อดินน้อยจึงงอกขึ้นโดยเร็ว แต่ดินไม่ลึก พอแดดจัดแดดเผารากไม่มีจึงเหี่ยวไป คืออะไร คือคนประเภทที่สองค่ะ ที่เข้ามาค่ะ ฟังพระคำพระวจนะของพระเจ้า ได้เข้ามารู้จักมาเรียนรู้เรื่องพระเจ้าเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ แต่ รากไม่ลึก ยังไม่ทันศึกษาลึกนะ ดินยังไม่ได้อ่าทำให้ยากรากเนี่ยฝังรากลึกนะคะ จึงทำให้ พอเวลาที่แดดจัด แดดเผา เนื้อดินน้อย เมื่อรากไม่มีจึงเหี่ยวไป บางคนอาจจะเคยต้อนรับเชื่อแล้วด้วยซ้ำ อาจจะมีพี่น้องบางคนเคยต้อนรับเชื่อพระเยซูได้มารู้จักพระเจ้าแล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เมื่อ ห้าหก ปีที่แล้ว แต่เขาอาจจะไม่ได้เข้ามาเรียนรู้ คือตื่นเต้นมากเลย โอ้โห รู้ว่าพระเจ้าคือผู้สร้าง รู้ว่าพระบิดาคือกษัตริย์ของจักรวาล รู้ว่า โอ้โห สรรพสิ่งบนโลกใบนี้มันช่างอัศจรรย์ รู้แล้วแต่แบบเกิดความกังวลในชีวิต เกิดความวุ่นวายในชีวิต เกิดปัญหาในชีวิตอะไรก็ตามนะคะ ทำให้เขายังไม่ได้ทันหยั่งรากลึกเสียเลยนะคะ ยังไม่ได้ทันรดน้ำพรวนดินเลย จึงรากไม่แข็งแรง และสุดท้ายก็หลงลืมพระเจ้าไป นี่คนประเภทที่สอง อาจจะเคยผ่านหูผ่านตา ตื่นเต้นด้วย รู้สึกแบบ อื้อหือ ช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มาพบกับพระเจ้า แต่ ไม่ได้หยั่งรากลึก สุดท้ายก็หลงลืมแล้วก็หลงหายจากพระเจ้าไป บุคคลประเภทที่สามนะคะ ก็คือคนที่ตกลงบนกลางหนามนะคะ ตกลงบนกลางหนาม ต้นหนามก็งอกปกคลุมจึงไม่เกิดผล คือ รากอ่าเขาเรียกอะไรเมล็ดพันธุ์นะคะ ตกอยู่ที่กลางหนาม แต่มันยังไม่ทันแบบว่า ยังไม่ทันที่จะหยั่งรากลึก ยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะ คือดันไปตกอยู่กลาง อาจจะเจอพระเจ้าเมื่อชีวิตยังไม่พร้อม อาจจะเจอพระเจ้าเมื่อชีวิตยังมีขวากหนาม จึงทำให้ไม่สามารถที่จะมีไม่สามารถที่จะมาหยั่งลึกในพระเจ้าได้ สุดท้ายแล้วก็หลงหายจากพระเจ้าไปอีก ส่วนคนประเภทสุดท้ายนะคะ ก็คือ คนประเภทที่ตกอยู่ในดินดี แล้วก็งอกงามเจริญขึ้นเกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างคือคนประเภทที่ รู้จักพระเจ้าแล้วรู้จักพระเยซูแล้วแล้วก็ได้เข้ามาเรียนรู้อย่างรากลึก รักพระเจ้าเชื่อในพระเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตของเราทุกคนได้ช่วยให้เรารอดได้ช่วยให้เรามีชีวิตที่ยอดเยี่ยมได้ช่วยให้เรา ได้กลับไปช่วยให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์และชนะบาปได้ชนะความตายได้ ถ้าเกิดว่าพี่น้องเป็นคนสุดท้ายนะคะ รับรองว่าพี่น้องจะเกิดผลดีในชีวิตจะเกิดสันติสุขในชีวิตและจะพบความอัศจรรย์ของชีวิตอย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะให้เราทุกคนนะศึกษาพระวจนะศึกษาพระคัมภีร์เมื่อเราทุกคนได้ต้อนรับเชื่อพระเยซูแล้วเมื่อเราทุกคนได้รู้จักกับพระเจ้าแล้ววันนี้ให้เรามาทำความรู้จักกับพระเจ้าพระบิดาของเราให้มากขึ้นให้ลึกขึ้น วันนี้เราได้รู้จักเจ้าของจักรวาลแล้ววันนี้เราได้รู้จักผู้สร้างชีวิตของเราแล้ว มันก็เหมือนกับการที่ถ้าเราทำความรู้จักผู้สร้างของเราเราก็ได้รู้จักตัวของเราเองด้วย วันนี้หลายครั้งที่เราก็ไม่รู้จักตัวเราเองหลายครั้งเราไม่รู้ว่า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้เราไม่รู้ว่าใครจะช่วยเราได้เราไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เราอยากที่จะหลุดพ้นรอดพ้นจากความทุกข์เราอยากจะมีชีวิตที่มันดีขึ้นแต่ ก็ไม่สามารถจะมีใครช่วยเราได้ไม่มีใครสามารถเข้าใจเราได้เพราะเรายังไม่สามารถเข้าใจตัวเราเองได้เลย ดังนั้นหากเราได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าค่ะ เราทุกคนเป็นมนุษย์เหมือนกันมีความบาปเหมือนกันพี่น้องทุกคนจะได้เข้าใจจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้น ผ่านถ้อยคำของพระเจ้าค่ะเมื่อเราได้มาทำความรู้จักกับพระเจ้าพระบิดาผู้สร้างของเราแล้วเท่ากับเราก็ได้ทำความรู้จัก ตัวเราเองด้วยดังนั้นถ้าเกิดเรามัวแต่ตามหาค่ะว่าตัวเราเองเป็นใคร ตัวเราเองต้องมีชีวิตยังไงเราเป็นใครบนโลกใบนี้ให้พี่น้องทุกคนค่ะมาอ่านพระคัมภีร์เล่มนี้แล้วมาศึกษาพระวจนะแล้วพี่น้องจะได้พบตัวเองค่ะว่าเราเป็นใครในพระคริสต์เราเป็นใครในโลกใบนี้ผู้สร้างพระเจ้าสร้างเราขึ้นมา มีวัตถุประสงค์อะไรเรามีเรามีทักษะอะไรเรามีของประทานอะไรที่พระเจ้ามอบมาให้กับเรามนุษย์ทุกคนค่ะถูกสร้างขึ้นมามีคุณค่า มีความพิเศษแตกต่างไม่เหมือนกันเลยเราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตในรูปแบบ เดียวกันที่แบบทุกคนจะต้องทำงานเหมือนกันทำงานแบบนี้แล้วดีแบบที่โลกกำหนดมาแต่วันนี้ค่ะเราเรา สามารถจะกลับมาพบชีวิตของตัวเรากลับมาพบของประทานของเรากลับมาพบจิตวิญญาณของเราที่เราหลงหายไปนานในความรักของพระเจ้าค่ะในพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้อ่าอยากจะหนุนใจให้พี่น้องทุกคนไปหาอ่านเอานะคะเพราะว่ามันคืออยากให้ทุกคนไปหาอ่านกันนะเพราะว่ามันคือมันคือคู่มือชีวิตเราเกิดมานะคะอ่า เราอาจจะได้รับการปลูกฝังเลี้ยงดูมาที่หลากหลายมาก แต่ทีเนี้ย หนทางที่ชอบธรรม หนทางที่ถูกต้อง หนทางที่มีสันติสุขเนี่ย มันอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มนี้แล้ว เมื่อเราพบพระเจ้าแล้ว เมื่อพระเจ้าพบเราแล้ว เมื่อพระเจ้าเลือกเราทุกคนแล้ว การที่คุณทุกคนได้เข้ามาฟังในไลฟ์ไลฟ์นี้ หรือได้มารู้จักพระเจ้า ไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ พระเจ้าได้เลือกคุณแล้ว พระเจ้าได้เลือกเราทุกคนเรียบร้อยแล้ว ในเมื่อพระเจ้าเลือกเราแล้วค่ะ วันนี้เมื่อเราได้พบพระเจ้าแล้ว ขอให้เราได้หยั่งรากลึกในพระเจ้า ได้ศึกษา